ขอดูหนึ่งข่าวเราไม่ได้คุยเรื่องของ อะไรนะโควิด
อืม
กันมาพอสมควรทีเดียว
นานเลยนะ
ถูกต้องครับวันนี้นะฮะทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคท่านได้พูดถึงกรณีข้อกังวลเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด
อืม
-19 สายพันธุ์โอมิครอนที่มีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ย่อยจำนวนมากว่าตามปกติเชื้อไวรัสก็จะมีการกลายพันธุ์ตลอดเวลานะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็จะกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่อย่างเช่นอัลฟาแรกๆเลยนะฮะอัลฟาเบต้าเดลต้า
อืม
แล้วก็ล่าสุดก็คือโอมิครอนซึ่งก็มีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ย่อยๆจำนวนมากฮะส่วนสายพันธุ์ลูกผสมก็จะมีโอกาสพบได้หากในพื้นที่มีการติดเชื้อ2สายพันธุ์จำนวนมากนะครับแต่ก็ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดประเทศไทยมีเครือข่ายห้องปฏิบัติการในการติดตามเฝ้าระวังสายพันธุ์เชื้อไวรัสโควิด
อืม
-19 ทุกสายพันธุ์อยู่แล้ว
อืม
นะฮะคุณหมอโอภาสก็พูดต่อบอกว่าประชาชนนี่ยังสามารถใช้มาตรการด้านสาธารณสุขในการที่จะดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ได้ทุกสายพันธุ์นะครับเนื่องจากรูปแบบการติดเชื้อของทุกสายพันธุ์เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยทั้งการป้องกันตนเองอย่างเข้มงวดนะฮะทั้งการเว้นระยะห่างล้างมือสวมหน้ากากหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดนี้เราทราบกันอยู่แล้ว
อืม ครับ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ universal vaccination
อืม
นะฮะการมารับวัคซีนตามกำหนด
ใช่ครับ
ซึ่งขณะนี้ประชาชนฉีดวัคซีนจำนวนมากแล้วนะครับแม้เชื้อไวรัสจะมีการกลายพันธุ์แต่ภูมิคุ้มกันที่มีจะช่วยป้องกันไม่ให้อาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้ก็ควรที่จะมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นตามกำหนดเพื่อที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้มากยิ่งขึ้นด้วย
อืม ใช่ ใช่ครับสำหรับการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดเนี่ย ก็ขอย้ำนะครับผู้ติดเชื้อไม่จำเป็นต้องได้รับยาต้านไวรัสทุกราย โดยแพทย์เนี่ยจะเป็นผู้วินิจฉัยนะครับแล้วก็จ่ายยาต้านไวรัสตามแนวทางเวชปฏิบัตินะฮะของกรมการแพทย์
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็รัฐบาลเองก็ยังดูแลค่าใช้จ่ายนะครับเมื่อไปรักษาตามสิทธิการรักษา
ครับ
ส่วนการเปิดให้ประชาชนซื้อยาต้านไวรัสโควิดที่ร้านยาเนี่ย
ครับ
เป็นการเพิ่มทางเลือกให้แก่ประชาชน
อืม
นะโดยใช้ใบสั่งยาของแพทย์นะครับ
ครับ
เนื่องจากเป็นยาที่อนุมัติให้ใช้ในภาวะฉุกเฉินนะเพื่อให้การรักษาเกิดความปลอดภัย
อือฮึ
ซึ่งในต่างประเทศเองเนี่ยเช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น
แล้วก็แถบยุโรปอืม
และประเทศยุโรปนะฮะ การซื้อยาเชื้อฆ่าเชื้อเนี่ยต้องมีใบสั่งของยา ใบสั่งยาของแพทย์เช่นกัน